ก็คลิปที่แล้วเนี่ยผมสัญญากับทุกคนไว้ว่าถ้ามันถึง 200 ไลค์เนี่ยผมจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการตั้งค่าความไวให้นะครับซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็มาทำตามสัญญานะครับก็คือการตั้งค่าความไวเนี่ยในวันนี้นะครับผมจะเน้นการตั้งค่าความไวไปในที่การยิงไกลแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้า training ก่อนแล้วกันเนาะเพราะว่าการตั้งค่าความไวเนี่ยผมมองว่ามันก็ไม่ได้อะไรขนาดนั้นหรอกสำหรับเกมนี้นะเบเบง่ายๆเลยก็ว่าได้นะครับโอเคเราเข้ามาใน training กันแล้วนะครับทุกคนฮะก็เข้ามาใน training แล้วเนี่ยความไวนะครับก็ไปดูที่ความไว gyro นะครับความไวในที่นี้เนี่ยผมหมายถึงความไว gyro นั่นเองนะครับไม่ใช่ความไวแบบการเลื่อนนิ้วหรือว่าอะไรทั้งนั้นนะฮะใน scope วันนี้ผมจะใช้เป็นคูณ3นะครับทุกคนเห็นไหมครับผมตั้งไว้ประมาณ130นะครับแต่ทุกคนเนี่ยอย่าเพิ่งตั้งตามผมนะห้ามตั้งตามผมเด็ดขาดนะครับเอาไว้ก่อนนะเอาไว้ก่อนนะผมเคยบอกทุกคนไปแล้วนะครับว่าการตั้งค่าความไวเนี่ยอย่าตั้งความไวเร็วเกินนะครับแล้วก็อย่าตั้งความไวจนช้าเกินไปนั่นเองนะครับคำนี้ถ้าใครติดตามผมจริงๆเนี่ยจะคุ้นๆมากครับเพราะว่าผมเคยบอกมาแล้วนั่นเองนะครับว่าอย่าตั้งความไวเร็วเกินนะครับถ้าตั้งความไวเร็วเกินจะเป็นแบบไหนอะวันนี้คูณ3นะครับถ้าตั้งความไวเร็วเกินนะครับเวลายิงเขาจะเป็นแบบนี้ครับนี่ เห็นไหม เห็นไหมครับ ปืนมันส่ายซ้ายส่ายขวาเองอัตโนมัติครับก็มันไม่ใช่อยู่ที่ การดีดของปืนนะครับแต่มันอยู่ที่มือเราครับเวลายิงไกลอย่างเงี้ยมันจะสั่นซ้ายสั่นขวาแบบนี้มันจะไม่คมนะทุกคน get ไหมแต่ถ้าเรามาตั้งความไวที่ช้าเกินไปนะสมมติว่าเอาเป็นสัก6 50แล้วกันอะแต่ถ้ามันเป็นความไวสัก50กันแล้วกันนะคนดูก็จะประมาณนี้ มันไม่ค่อยดีดซ้ายดีดขวาครับแต่มันกดเหนื่อยครับมันกดไม่อยู่ครับมันตุดมือนะฮะโอเคก็ประมาณนี้เลยนะผมแนะนำว่าให้ทุกคนเนี่ยตั้งกลางๆนั่นเองเนี่ยค่อยๆจูนไปนะครับผมแนะนำอีกอย่างนึงครับคือเกมเนี่ยให้เราเนี่ยหา main หลักของปืนที่เราชอบเล่นนะครับหลายๆคนอาจจะเล่นฟอร์นะครับเล่นฟอร์ก็ปืนก็จะมี recoil ที่สูงมากอะไรอย่างงี้ก็แนะนำว่าให้ตั้งเยอะไว้อย่างงี้ครับแต่ถ้าเป็นพวก H4 หรือว่า AR57 เนี่ยที่มันเป็น main ของผมเองนะครับก็ผมชอบเป็นสายที่ยิงไกลแล้วก็ยิงกลางๆประมาณนี้นะผมมองว่าผมก็ควรตั้งค่าความไวประมาณนี้แล้วกันนะครับกลางๆนะครับไม่ช้าแล้วก็ไม่เร็วนะครับผมว่าเวลายิงก็จะประมาณนี้นะ เห็นไหมนี่ จะนิ่งเลยครับก็จะเป็นความไวที่เราเนี่ยกด recoil แนวดิ่งเนี่ยไม่เหนื่อยจนเกินไปแล้วก็แล้วเรื่องการแบบ recoil แนวราบแบบนี้เนี่ยก็จะไม่มีเหมือนกันนะครับก็คือจะมีน้อยมากนะก็อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้ามันตั้งความไวที่เร็วเกินไปเนี่ยก็ประมาณนี้เลยเห็นไหม ส่ายซ้ายส่ายขวาครับ มันจะส่ายซ้ายส่ายขวาเนี่ยมันก็จะยากกว่าเดิมเนี่ยมันจะคุมยากเวลายิงไกลๆเนี่ยแต่ผมบอกอย่างนึงทุกคนไปเซตความไวที่ตัวเองถนัดนะครับอย่าเซตตั้งค่าความไวตามผมเนี่ยเพราะว่า gyro หรือว่า frame rate เอยอะไรเอยเนี่ยแต่ละเครื่องมันจะไม่เหมือนกันมันจะไม่เท่ากันนะครับเรื่องความน้ำหนักเอยอะไรเอยมันจะไม่เท่ากันนะครับก็แนะนำว่าอย่าตั้งตามใครเด็ดขาดให้ตั้งตามที่เราถนัดจะดีที่สุดนะครับโอเคไหมเดี๋ยวผมว่าไปดู gameplay ที่ผมเล่นมาดีกว่านะครับผมก็จะให้ดูนะครับว่าความไวที่ผมใช้เนี่ยมันก็จะประมาณไหนนั่นเองครับเวลายิงนะฮะสำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมดีๆเนี่ยผมแนะนำร้านนี้เลยครับ Z GlodTH ทั้งเติมถูกและเติมคุ้มมีหนำซ้ำยังใช้แค่เลข UID ปลอดภัย 100% หายห่วงแน่นอนครับไม่ว่าจะเป็นตู้เซฟที่ราคาถูกแล้วก็ยังมีโปรโมชั่นอื่นๆอีกมากมายรับรองว่าถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับอย่าลืมไปจัดกันเยอะๆนะครับที่ Z GlodTH และในเกมแรกเนี่ยผมก็เกิดใกล้ๆไฮรูทนั่นเองนะครับผมก็วิ่งเข้าเหมือนเดิมเลยครับตาม step นะฮะก็มาใน map ช่องเขานะครับเอาจริงๆ map ช่องเขาเนี่ยจะเป็น map ที่ค่อนข้างที่จะกว้างนะครับปืนที่เหมาะสำหรับ map นี้จริงๆเนี่ยก็จะเป็นปืนที่ยิงไกลๆได้ยิงกลางๆได้แล้วก็จะเป็นพวก sniper นั่นเองนะครับและในเกมนี้ผมก็กดมากับตามอส2คนนั่นเองนะครับผมก็พยายามเดินเคลียร์แล้วก็เดินหาคนนะครับวิ่งเข้าไฮ High เฉยเลย วิ่งเข้า high route นะครับแล้วก็พยายามฟาร์มหรือว่าเปิดตู้เซฟไปเรื่อยนะครับผมจนกว่าจะได้ยินเสียงปืนนะฮะ ออกมาเลยออกมาเลย
อุ้ยอุ้ยโอ้โห
ตายตายตาย
เชี่ยไม่ใช่แม็กพอดี หมด เขาตอนไหนมีด้วยนั่นน่ะ
เจ็บเจ็บ
ไอ้ยา เอากูลืมเอาผ่าตัดมาไอ้
ไอ้ยา
กูว่าแล้วกูรีบเกิน
ตาย
สวยไม่เป็นไรครับ
ตาย
โอ้โหหมด ไปหน้าผม มาแล้ว
นี่
ตาย ฝั่งนี้สอง
ฝั่งนี้ฝั่งนี้อีกหนึ่ง
เกเล่นไปก่อนเกเล่นไปก่อนเดี๋ยวเอาให้
ไหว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 
ตายหมดตายหมดฝั่งนี้ตายหมด
นี่แหละตัวเดียว
เดินมาไม่ใช่ ยังเป็นม้าตามฟ้าให้กู
ตายหมดตายหมด
ตรงไหนอ่ะ
ตายหมดแล้วตายหมดแล้ว
มายิงโอ้สวย
มากับตัวตึงแห่ง Arena Breakout จะต้องกลัวอะไรอีกครับผมก็แบ่งกันรับคนละฝั่งไปเลยสิครับอย่างที่ผมบอกไปเลยนะครับว่า map นี้เนี่ยมันเป็น map ช่องเขา map แห่งการซุ่มแล้วก็ sniper เนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับก็เจอแบบนี้อีกแล้วครับ
เอ้ย
เฮ้ย
มันยิง
เฮ้ยเฮ้ย
เขาอาจจะของได้
โอ้ย snipe snipe เฮ้ยไอ้ยาไอ้ยาไอ้ยาตะบดไอ้ยายา
จบเลย โอ้
ขอ snipe ขอ snipe ขอ snipe ใช่
ตายตายตาย ยังไม่ตายตายนึกว่าตายแล้ว
มาเลยมา ตายตายตาย
เหลือตรงนู่นน่ะดิ
นี่ แต้มแรมแต้มแรมน่าจะหมดแล้วมั้ง ปิงเหลือ24แล้วนี่ แล้วตอนนี้ก็ถือว่าชิลมากๆเลยนะครับเพราะว่าคนเนี่ยหมด map จริงๆแล้วนะครับผมก็วิ่งเปิด safe วิ่งไล่เก็บของหรือว่าเก็บศพที่ผมยิงได้เนี่ยถือว่าเก็บไปหมดแล้วกันนะครับเกมนี้เยอะมากๆเลยนะครับอย่างที่ผมบอกแล้วครับผมความไวที่ผมใช้ในตอนนี้เนี่ยมันเป็นความไวที่ยิงระยะกลางหรือว่าไกลได้ดีมากๆเลยนะแต่ระยะใกล้ๆเนี่ยไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะฮะแต่ก็โอเคอยู่นะครับ
ไหนดูซิมีอะไรมั่งพ่อหนุ่มอุ้ย RPK นี่หว่า RPK เอาไว้ด้านบนดิ โอ้โหเป็นโพยาว เอาไว้นี่ละกัน P90 ผม
เออ ใครเขากล
มีกดใช่เหรอ
เออผมไม่รู้คนดูเขาถามอะไรกล เน้นสอนนะเน้นสอน
มันเน้นสอนเน้นปอแบบจริงจัง เอาใจยากหรือเปล่า
ของแดงใช่ถังน้ำมันของแดงถังแก๊ส
เฮ้ย นี่เราไม่ มาฟาร์มอย่างนี้นานแล้วนั่นเนี่ย เวอร์ชันอย่าง
ไอ้ยา มาที่6ปี๊บ และในเกมนี้เนี่ยก็ถือว่าสวยมากๆเลยนะครับเพราะว่าสิงโตแตกแล้วก็ของเนี่ยค่อนข้างที่จะอิ่มมากๆเลยนะครับก็เกมนี้ผมสามารถนำออกได้ก็ประมาณนี้เลยนะครับมูลค่าโดยรวมนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปดูในเกมถัดไปเนี่ยผมขอแนะนำอะไรอย่างหนึ่งนะครับเร็วๆนี้เนี่ยจะมีการแข่งขันที่ชื่อว่า LOOTDERBY เข้ามานะครับในวันที่ 7 มีนาทุกคนสามารถรอร่วมกิจกรรมกันได้นะครับเตรียมฝีมือและเงินของคุณให้พร้อมนะครับผมบอกเลยว่ารายการนี้เนี่ยจะเป็นรายการที่สนุกมากๆเลยนะครับติดตามรายละเอียดกิจกรรมได้ภายในวันที่ 7 นี้นะครับผม
เก็บเสียงด้วยในหมู่บ้าน
ตอนนึง
ไปตัวนอกอีกตัวนึง ตาย นี่เลย
เออเห็นแล้ว
ตายหนึ่งโอ้โหตายอีกแล้ว
ตาย ตาย ครับผม
เหมือนจะยิงตายไป
เอาจริงๆในเกมนี้ผมก็ไม่ได้เอาอะไรเยอะนะครับผมก็เก็บของแล้วก็ออกเลยนะครับเพราะว่าเซตมันไม่ได้ดีนะครับในเกมนี้นะฮะก็อย่างว่าแหละครับได้ออกดีกว่าไม่ได้ออกนะครับเพราะว่าถ้าไม่ได้ออกเลยเดี๋ยวเราก็จะสูญเสียทุกอย่างนะครับแต่ถ้าเราได้ออกให้เราได้เซตนิดหน่อยก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ มีอะไรที่กูต้องกลัวอีกอะไอ้เหี้ยยิงขนาดนี้แล้วชิบหาย
มาให้หมดแมปแล้วนั่งนอนคัดของ โอ้ไม่ตาย
โอ้ในนั้นก็มีอีกนี่หว่า หมวกอะไรวะเนี่ย อ๋อ ไอ้นี่ดีสุด
เด็กดำ
เออเนี่ยได้กระเป๋าด้วย หมาโอ้ยนี่ดีสุดว่ะ
กระเป๋านะ
กระเป๋าเนาะ สิงโตปะ เป็นไปได้ด้วยเหรอวะคืออันนี้จริงผมมองว่าเกมนี้มันค่อนข้างที่จะกึ่มไปสักนิดนึงครับเรื่องเซตนะเพราะว่าคนเนี่ยมันเอาเซตมาไม่ค่อยหนากันเท่าไหร่นะครับคือแค่ยิงไปเนี่ยค่ากระสุนผมก็ไม่คุ้มแล้วนะครับเกมนี้นะครับแต่ก็โอเคครับอย่างที่ผมบอกไปเลยฮะได้ออกดีกว่าไม่ได้ออกนะครับแต่จุดประสงค์หลักของคลิปนี้ไม่ใช่การยิงโชว์หรือว่าเก็บของโชว์นะครับผมก็เป็นคลิปการตั้งค่าความไวนั่นเองนะครับอย่างที่ผมย้ำไปเลยนะครับการตั้งค่าความไวเนี่ยอย่าไปก๊อปใครเด็ดขาดเลยนะครับให้เราตั้งค่าที่เราถนัดที่สุดก็จะดีที่สุดนะครับแล้วก็ในเรื่องของปุ่มเองก็เหมือนกันครับมีคนทักผมเข้ามาเยอะมากครับว่าขอโค้ดปุ่มหน่อยอะไรหน่อยก็แนะนำเลยครับว่าผมแนะนำว่าให้เล่นที่ตัวเองถนัดจะดีที่สุดนะครับผมโอเคคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะครับเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้นะต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ